เพิ่งไปได้นี่มาพี่น้อง อย่างสดเลยมะม่วงแก้วอ่อนจ้า มะม่วงเบาอ่ะปาริดาไม่ค่อยมีปัญญากินมันหรอก ลองมะม่วงแก้วสิ อืม น่าจะดีกว่าปะ มันมาใหม่ๆนี่ยางมันเนาะ หวังว่ามันจะเป็นมะม่วงแก้วจริงๆ เออทรงอ่อนอยู่ ถ้าลูกขนาดนี้นะถ้าเป็นมะม่วงเบานี่มันมันมันเริ่มเข่าฟ้ากันดิพี่น้อง เป็นม่วงแก้วจริงด้วยว้าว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  หั่นยังไงดี กินทั้งเปลือกเนาะ มันจะได้ออกฝาดฝาดโอ้ยมันหอมมากเลยเนี่ย โอ้ยย่านย่านมีดย่านมีดย่านมีดหลายพี่น้อง โอ้มือต้องใช้งาน มือต้องเอาไว้ใช้งาน จะมาตัดมือเล่นๆไม่ได้ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง มะม่วงแก้ว มะม่วงแก้วอ่อนไหม สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวไปได้จะใส่ในน้ำจ้ะใส่ใส่ในน้ำนี่น้ำน้ำนี่ อืม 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 ล่างเอายางมันออกเนาะ ล่างเอายางมันออก กินกับปลาดิดาเด้อ อันนี้แหละแซ่บแท้เนี่ย เพราะว่าเขาก็ไม่นิยมเก็บมาขายเนาะเพราะว่ามัน รอให้มันโตมันก็จะได้ราคาดีกว่าปะ อืม อืม มะม่วงแก้วจ้า อ้าว ไปเตรียมแนวจิ้มเนาะ เตรียมแนวจิ้ม เว้ย มะม่วงแก้วอ่อน มาลองใช้มีดอันนี้หั่นดูดิมันจะเป็นยังไง อ้าวมัน <laughs> บางเฉียบเลย <laughs> ใครชอบแบบนี้นี่ โอ้ ไม่ได้เท่านั้นแหละ อืม เนาะเราก็กลัวมีดเนาะ กลัวมีดเด้อได้เท่านั้นแหละพี่น้องได้เท่านั้นแหละ น้ำควรมารอ มาค่ะเพื่อนๆ มาลุยกับปาริดา มะม่วงแก้วอ่อน น้ำจิ้มมีสามรูปแบบ อันหนึ่งปลาร้า ปลาร้า เจียวปลาร้า อันหนึ่งน้ำปลาหวาน อันหนึ่งพริกเกลือ อันหนึ่งกะปิ อ้าว ใครชอบแบบไหนนี่ เลือกเอาเลยนะคะ ลองปลาร้าก่อนไหมโอ้จะกินไม่ถูกแล้วว่าจะกินอันไหนเป็นอันไหนเนี่ย อืม จำถึงอันไหนก็แซ่บ อืม ใครมักแบบนี้ อืม อืม อือหือ ทำไงดีกับชีวิตเนี่ย อือหือ อือหือ น้ำปลาหวานนี่กินง่ายเนาะมันหวานไหม อืม โอ้ อืม อืม ใครชอบแบบพริกเกลือ อืมเติมพริกเติมผงชูรสให้แล้วเลย อืม อืม แบบไหนก็แซ่บพี่นะ แบบพริกเกลือก็หอมพี่น้อง อืม โอ้ย ซอยแน่ซอยข่อยแน่ ข่อยแซ่บอยู่ผู้เดียวเด้อ อ่ะ แจ่วปลาร้ากับหอม หอมปลาร้าหอมข้าวคั่วปะ เชื่อเลยค่ำๆปลาอยากกินอีก อืม แซ่บพี่น้อง มะม่วงแก้วอ่อนด้วยพี่น้อง มะม่วงเบาเหมือนเปรี้ยวโพด ฮะ เออเออเดี๋ยวกินต่อเดี๋ยวกินต่อ มีแต่น้ำจิ้มแซ่บๆพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเยี่ยมชมเนี่ยขอให้เพลิดเพลินเจริญใจเนาะไปหาผักม่วงกินเด้อพี่น้อง นี่ เฮ็ดน้ำจิ้มมันจักห้าแบบโลด <laughs> เจอกันคลิปหน้านะคะ Thanks so much my friend. Thanks for your support. See you next video. Bye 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 bye.